สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก แต่เรายังมีโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook YouTube Application TikTok Instagram และ Twitter ให้คุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารกันตลอดทั้งวันในหลากหลายประเด็น ช่องทาง YouTube อย่าลืมกด Subscribe ที่คนหลังข่าว Channel จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ ทั้งประเด็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมการต่างประเทศ และเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพค่ะสำหรับวันนี้เนื้อหาสาระของรายการยังคงหลากหลายเช่นเคยนะคะ เริ่มต้นจะพามาติดตามกันหน่อยว่าเอาเข้าจริงๆ พวกเราทุกคนต้องทำอย่างไร หลังจากที่มีข้อมูลพบว่าประชากรบนโลกใบนี้ร้อยละเก้าสิบเก้าที่ต้องสูดเอาอากาศที่เป็นอันตรายเข้าสู่ร่างกาย และนี่แหละเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า เจ็ด ล้านคนค่ะ ในขณะที่คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลก็จะมีคำแนะนำด้วยนะคะ วิธีการในการดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้แข็งแรงควรทำอย่างไรบ้าง จะได้ท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ได้อย่างสบายใจปลอดภัยปลอดโรค ทิ้งท้ายกันคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ จะพาไปติดตามเรื่องของการส่งมอบน้ำใจ ยา เวชภัณฑ์ รวมถึงเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับเหยี่ยวไฟ เจ้าหน้าที่ดับไฟป่าในพื้นที่ภาคเหนือที่ต้องได้รับบาดเจ็บหลังจากปฏิบัติหน้าที่ พักกันสักครู่ก่อนนะคะ หลังจากนั้นในช่วงหน้าพาไปติดตามรายละเอียดแต่ละประเด็นด้วยกันค่ะ
ทำไมใครๆก็มี จี เอช บี All และ จี เอช บี Buddy คู่หูบริการดิจิทัลจากธอส คู่หูรู้ใจที่ต้องมีติดมือถือ เพราะ จี เอช บี All เป็นแอปพลิเคชันที่รวมทุกบริการ เหมือนยกบริการธนาคารไว้ในมือคุณ แถมยังมี จี เอช บี Buddy เป็นเพื่อน คอยไลน์บอกทุกความเคลื่อนไหวด้านการเงิน แอป จี เอช บี All และ ไลน์ จี เอช บี Buddy บริการดิจิทัลดีๆ จากธอส
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ ทุกวันนี้เราจะเห็นว่าคนไทยและคนทั่วโลกให้ความสำคัญ สนใจและใส่ใจมากเกี่ยวกับเรื่องของโควิด สิบเก้า แต่อีกหนึ่งปัญหาที่เราเผชิญกันมาเนิ่นนาน พยายามที่จะแก้ไขปัญหาแต่ก็ยังไม่หมดไปสักทีปฏิเสธไม่ได้ นั่นคือเรื่องของมลพิษทางอากาศนั่นเองค่ะทางองค์การอนามัยโลกมีการประกาศข้อมูลกันออกมานะคะ ว่าทุกวันนี้ประชากรทั่วโลกประมาณร้อยละเก้าสิบเก้า คุณผู้ชมคิดดูแล้วกันตัวเลขสูงขนาดไหน ที่จะต้องสูดเอาอากาศที่เป็นอันตราย หรือมลภาวะเป็นพิษเข้าสู่ร่างกาย แล้วนี่แหละเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้มีผู้เสียชีวิต ปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า เจ็ด ล้านคนนะคะ เอาเข้าจริงๆ พวกเราทุกคนสามารถที่จะเป็นตัวช่วยทำให้มลพิษในอากาศมีปริมาณที่ลดน้อยลงได้ คุณภาพอากาศดีขึ้นได้ เราทำอะไรได้บ้าง คนหลังข่าวมีคำตอบค่ะ
คำเตือนเรื่องมลพิษทางอากาศขององค์การอนามัยโลก หรือ ดับเบิลยู เอช โอ มีการระบุตัวเลขที่น่ากลัว จากรายงานที่มีการคาดคะเนว่าในแต่ละปีมีผู้เสียชีวิตจากมลพิษทางอากาศสูงถึง เจ็ด ล้านราย ข้อมูลใหม่จากหน่วยงานด้านสุขภาพของสหประชาชาติแสดงให้เห็นนะคะ ว่าทุกมุมโลกกำลังเผชิญกับมลพิษทางอากาศ และสถานการณ์มักจะรุนแรงหนักในบรรดาประเทศยากจน และเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มของประชากรโลกก็ยังคงหายใจด้วยอากาศที่เป็นอันตรายเกินมาตรฐาน องค์การอนามัยโลกจึงมองว่านี่เป็นปัญหาด้านสาธารณสุขที่สำคัญอย่างมากค่ะ ถึงแม้ข้อมูลจากองค์การสหประชาชาติในปีที่แล้วจะระบุว่าการล็อกดาวน์จากการระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า และมาตรการจำกัดการเดินทางส่งผลทำให้คุณภาพอากาศดีขึ้น แต่มลพิษทางอากาศยังคงเป็นปัญหาที่ยากจะแก้ไขให้หมดไปอยู่ดี จากข้อมูลดาวเทียมและแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ของ ดับเบิลยู เอช โอ ชี้ให้เราเห็นว่าคุณภาพอากาศที่แย่ที่สุดพบได้ในภูมิภาคเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออก เอเชียตะวันออกเฉียงใต้และแอฟริกา โดย ดับเบิลยู เอช โอ มีการเน้นย้ำถึงความสำคัญของการควบคุมการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล และหวังว่าสถานการณ์ราคาพลังงานที่พุ่งสูงขึ้น น่าจะช่วยขับเคลื่อนให้มีการเปลี่ยนแปลงไปใช้พลังงานทางเลือกที่สะอาดมากกว่าเพื่อผลที่ดีอย่างยั่งยืนของคุณภาพอากาศทั่วโลกต่อไป อากาศเป็นพิษตามมาตรฐานของ ดับเบิลยู เอช โอ นั่นคืออากาศที่มีความเข้มข้นของอนุภาคอันตราย ซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางน้อยกว่า สองจุดห้า ไมครอน หรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งก็รวมไปถึงสารพิษอย่างซัลเฟต และเขม่าวดำจากการเผาไหม้ ซึ่งก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อสุขภาพมากที่สุด เพราะว่าสามารถจะเจาะลึกเข้าไปในปอด หรือระบบหัวใจและหลอดเลือดได้รวมถึงไนโตรเจนไดออกไซด์ที่จะส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคหอบหืด ปัญหามลพิษทางอากาศเมื่อเกิดขึ้นแล้ว แน่นอนค่ะ ย่อมส่งผลกระทบต่อทุกคนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราก็สามารถช่วยกันลดปัญหานี้ได้ เพราะสาเหตุสำคัญของการเกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็มาจากมือของเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาจึงต้องเริ่มต้นจากตัวเราด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหลายอย่างเริ่มต้น ลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล คุณผู้ชมทราบไหมคะ สาเหตุอันดับหนึ่งกว่าร้อยละห้าสิบถึงร้อยละหกสิบ ที่ก่อให้เกิดฝุ่นละอองขนาดเล็ก มาจากการขับขี่ยวดยานพาหนะบนท้องถนนค่ะ เวลายางรถยนต์ไปเสียดสีกับพื้นถนน ซึ่งเป็นยางมะตอย จะทำให้เกิดฝุ่นขึ้นมา แล้วรถยนต์ก็ยังมีการปล่อยควันจากท่อไอเสีย ให้ออกมาลอยสู่ชั้นบรรยากาศด้วย แต่ในอีกมุมหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวลงไปบ้าง แล้วหันมาใช้บริการระบบขนส่งสาธารณะแทน หรือถ้าใครไปทางเดียวกันก็นั่งรถคันเดียวกัน รวมถึงใช้รถส่วนตัวในกรณีที่จำเป็น ก็จะช่วยลดปริมาณรถยนต์บนท้องถนนได้มาก สิ่งที่จะตามมา นั่นคือทำให้ฝุ่นละอองต่างๆ ลดน้อยลงไปด้วยนั่นเอง นอกจากนี้ยังควรต้องดับเครื่องยนต์ขณะจอดรถค่ะ การติดเครื่องยนต์ทิ้งไว้ขณะจอดรถ ส่งผลทำให้ไอเสียที่ปล่อยออกมามีมลพิษมากกว่ารถแล่นตามปกติถึง ห้า เท่าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรต้องดับเครื่องยนต์ของยานพาหนะทุกชนิดเมื่อจอด โดยเฉพาะเมื่ออยู่ในเขตชุมชน เช่นโรงพยาบาล โรงเรียน พื้นที่มลพิษสูงเพื่อช่วยลดมลพิษทางอากาศนั่นเอง นอกจากนี้จำเป็นต้องตรวจสอบสภาพรถควันดำเกิดจากรถยนต์ที่มีสภาพเครื่องยนต์เก่า ชำรุด มีระบบจ่ายน้ำมันไม่เหมาะสม รวมทั้งไส้กรองอากาศสกปรก เกิดการอุดตัน และอื่นๆอีกมากมาย ดังนั้นเจ้าของรถจึงต้องควรทำการตรวจสอบและบำรุงรักษาเครื่องยนต์อยู่เสมอ โดยเฉพาะรถยนต์เครื่องดีเซล เพื่อไม่ให้ปล่อยควันดำเกินค่ามาตรฐานออกมาค่ะ นอกจากนี้จำเป็นต้องหยุดการเผาในที่โล่งด้วย ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กว่าร้อยละสามสิบห้า เกิดจากการเผาไหม้ในที่โล่ง ไม่ว่าจะเป็นเผาใบไม้ เผาเศษขยะตามพงหญ้า เผาไร่นา เผาป่า เพื่อเตรียมพื้นที่ทำเกษตรกรรม หรือควันเสียที่ลอยออกมาจากโรงงานอุตสาหกรรม ก็ทำให้เกิดก๊าซพิษและฝุ่นละอองมากมาย โดยเฉพาะในช่วงที่มลพิษทางอากาศสูงมากๆ ต้องหยุดการเผาเด็ดขาดเลย เพราะจะยิ่งไปซ้ำเติมให้สภาพอากาศเลวร้ายลงไปอีก นอกจากนี้ยังควรต้องงดสูบบุหรี่ เนื่องจากทุกครั้งที่มีการสูบบุหรี่ ควันพิษและสารพิษจำนวนมหาศาลจะลอยอยู่ในอากาศ และเป็นตัวการที่ก่อให้เกิดละอองสารเคมีขนาดเล็กๆ ขณะที่ก๊าซชนิดต่างๆที่ถูกปล่อยออกมาพร้อมกัน เมื่อมีการเผาไหม้ยังจะก่อให้เกิดสารต่างๆอีกกว่า สี่พัน ชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นสารพิษที่ทำให้อากาศปนเปื้อน นอกจากนี้ยังควรต้องหลีกเลี่ยงการจุดธูปพิษภัยจากควันธูปหนึ่งดอกไม่ต่างกับบุหรี่หนึ่งมวนค่ะ ถ้าเกิดว่าจุดธูปสามดอกในบ้านที่มีการระบายอากาศไม่ดี มลพิษที่คุณจะได้รับนั้นจะอยู่พอๆกันกับสี่แยกที่มีการจราจรพลุกพล่านเลยทีเดียว เนื่องจากธูปทำมาจากขี้เลื่อยผสมกับสารเคมี พอเราจุดธูปจะเกิดการเผาไหม้ของขี้เลื่อยกาวและน้ำหอมในธูป สารต่างๆหลายตัวจะถูกปล่อยออกมา คล้ายกับสารที่พบในควันบุหรี่ และควันพิษจากท่อไอเสียรถยนต์ เช่นฝุ่นละอองขนาดเล็ก ก๊าซต่างๆ นอกจากจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพของคนที่สูดดมเข้าไปแล้ว ก็ยังมีผลต่อสภาพอากาศโดยรอบด้วย เพราะฉะนั้นจึงแนะนำให้ใช้ธูปที่มีขนาดที่สั้นลง และรีบดับธูปให้เร็วขึ้น หรือใช้ธูปไร้ควันแทนค่ะนอกจากนี้ยังควรต้องเลี่ยงการทำอาหารด้วยเตาถ่าน การทำอาหารประเภทปิ้งย่างด้วยเตาถ่าน จะก่อให้เกิดควัน แล้วนำมาซึ่งฝุ่นละอองขนาดเล็กเช่นกัน เพราะฉะนั้นในช่วงที่มลพิษครองเมือง ถ้าเกิดเราลดการใช้เตาถ่านลงได้ ก็ควรจะงดไปก่อนนะคะ สุดท้ายที่อยากจะบอกกันไว้ เรื่องของการปลูกต้นไม้ค่ะ การปลูกต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ หรือไม้ประดับก็จะช่วยดูดซับสารพิษในอากาศได้ และแน่นอนนะคะ ว่าสามารถจะดักจับฝุ่นละอองขนาดต่างๆได้ด้วยเช่นเดียวกัน แถมยังฟอกอากาศให้สดชื่นขึ้น รวมถึงการรดน้ำต้นไม้ทุกวันก็ยังช่วยลดฝุ่นละอองได้ในระดับหนึ่งค่ะ
เอาเข้าจริงๆวิธีการไม่ยากเลยนะคะ รีบช่วยกันคนละไม้ละมือดีกว่าค่ะ เพื่อทำให้เรามีอากาศบริสุทธิ์ไว้หายใจ เพราะถ้าเกิดว่าเรายังคงทิ้งไว้ไม่ใส่ใจยังคงละเลย อีกไม่นานเราอาจจะมีจำนวนผู้ป่วยมะเร็งปอดเพิ่มขึ้นแบบเท่าตัว แล้วนอกเหนือจากนี้อาจจะเดินไปจนถึงจุดที่เราต้องซื้ออากาศบริสุทธิ์เอาไว้หายใจค่ะ เอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้า Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณ คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมีคำแนะนำการดูแลสุขภาพให้แข็งแรง จะได้ท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ได้อย่างสนุกปลอดภัยปลอดโรคสักครู่เดียวค่ะ
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ทำไมใครๆก็มี จี เอช บี All และ จี เอช บี Buddy คู่หูบริการดิจิทัลจากธอส คู่หูรู้ใจที่ต้องมีติดมือถือ เพราะ จี เอช บี All เป็นแอปพลิเคชันที่รวมทุกบริการเหมือนยกบริการธนาคารไว้ในมือคุณ แถมยังมี จี เอช บี Buddy เป็นเพื่อน คอยไลน์บอกทุกความเคลื่อนไหวด้านการเงิน แอป จี เอช บี All และ ไลน์ จี เอช บี Buddy บริการดิจิทัลดีๆ จากธอส
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าว เป็นประจำทุกวันจันทร์นะคะ ที่เราจะได้พบกับคุณหมออรวรรณกิจเชวงกุล ในช่วง Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณ ที่คุณหมอจะมีคำแนะนำในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ดูแลทั้งร่างกายและจิตใจมาฝาก เคล็ดลับแต่ละอย่างสามารถที่จะปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวัน เพื่อที่จะทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งกายและใจในขณะเดียวกัน ก็จะดูดี smart สดใสไปตลอดกาล บางสัปดาห์ก็จะแนะนำถึงเรื่องของนวัตกรรมในการดูแลสุขภาพ ซึ่งก็ถือเป็นตัวช่วยที่ดีทีเดียวนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ คุณหมอยังคงให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลตนเอง ดูแลสุขภาพอย่างไร ให้แข็งแรง เพื่อที่จะเตรียมตัวไปเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์เพราะปีนี้จะมีวันหยุดยาวถึง ห้า วันทีเดียวนะคะ รัฐบาลก็ได้ผ่อนคลายมาตรการต่างๆ ให้เราสามารถเที่ยวสงกรานต์ได้แบบ New Normal คุณหมอจะมีเคล็ดลับอะไรมาฝากบ้าง ไปติดตามเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็พบกับ Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณนะคะ วันนี้ก็ใกล้วันสงกรานต์แล้วนะคะ จะเล่นสงกรานต์อย่างไรเพื่อจะให้ปลอดภัยปลอดโรคนะคะ ก็ ในเมื่อยังไงก็จะเล่นแล้วเนี่ยเราก็ต้องป้องกันตัวเองค่ะนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้อง เตรียมตัว อย่างถ้าสงกรานต์เนี่ย มีการรดน้ำใช่ไหมคะ หมอก็แนะนำว่าคือน้ำเนี่ยเป็นพาหะของโรคได้ด้วย เพราะฉะนั้นอาจจะใช้เป็น น้ำหอมน้ำที่เป็นแป้งน้ำร่ำอะไรเนี่ยแต่ใส่แอลกอฮอล์ค่ะ เน้นให้ได้ เปอร์เซ็นต์ของแอลกอฮอล์เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาลดน้ำแล้วก็พรมปะพรมแอลกอฮอล์กันน่าจะดีนะคะ เพื่อที่จะป้องกันโควิดด้วย แล้วก็โรคติดเชื้ออื่นๆ รวมทั้งในหน้าร้อนเนี่ยโรคติดเชื้อก็จะเยอะ เพราะว่าอาหารต่างๆก็จะบูดง่าย ก็ให้ระวังนะคะ ให้ทานอาหารสด แล้วก็อย่าลืมเรื่องความร้อน เพราะจะขาสามารถฆ่าเชื้อโควิดได้ด้วย แล้วก็รวมทั้งเหงื่อภาวะเหงื่อที่ออกมากก็ระวังเรื่องแดดนะคะ ความร้อนเนี่ยทำให้เป็นลมแดดได้ แล้วก็เหงื่อที่ออกมากเนี่ยจะทำให้มีความอับชื้นก็จะเกิดเชื้อราตามมาง่ายตามซอกร่มผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอให้ เอ่อคิดถึงเรื่องเหล่านี้ก็ ออก ออกกำลังคือโดนเหงื่อมีเหงื่อออกเยอะแล้วเนี่ยก็ต้องไปอาบน้ำเช็ดตัวให้แห้งแล้วจะปะแป้งช่วยให้ไม่ชื้นในที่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 จะมีความชื้นได้ง่าย เช่นตามร่มผ้าง่ามนิ้วมือนิ้วเท้าหลังเนี้ยนะคะ เพื่อป้องกันโรคที่เกิดมาตามหลังจากไปไปเที่ยวสงกรานต์ ก็ ระวังตัวเราพยายามไปในกลุ่มของเรานะคะ แล้วก็คอยหมั่นเช็คเรื่อง สุขภาพของดูดูเรื่องสุขภาพของคนข้างเคียง เราก็ยังต้องระมัดระวังเพราะเราอยู่ในช่วงการระบาดของโควิดอยู่ เที่ยวด้วยความที่มีความตระหนักรู้นะคะ เราก็จะได้ช่วยกันถ้าประชากรติดกันเยอะประเทศเราก็เหมือนประเทศที่ป่วยก็จะเศรษฐกิจก็จะยิ่งแย่ถ้าเราทุกคนแข็งแรงนะคะ กลับมาจากสงกรานต์ก็มีความสุข สดสดใสขึ้นทำงานได้ดีขึ้นก็จะช่วยให้ทุกๆอย่างดีขึ้น ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ รักษาตัว แล้วก็มีความตระหนักรู้ ไม่ประมาทเที่ยวอย่างมีสตินะคะ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีความสุขด้วยในวันสงกรานต์นี้ แล้วก็ปลอดภัยปลอดโรคด้วยค่ะ ก็ขอให้ปีใหม่ไทยนี้ทุกๆท่านเนี่ยประสบความสำเร็จความสมประสงค์ในทุกๆอย่าง แล้วก็ปลอดภัยปลอดโรคด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
ตามที่เราทราบข้อมูลนะคะว่าทุกวันนี้โควิดยังคงระบาดอย่างหนักในขณะเดียวกันก็มีการกลายพันธุ์อย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นห้ามประมาทเลยค่ะรีบเข้ารับวัคซีนสวมใส่หน้ากากอนามัยล้างมือให้บ่อยๆเว้นระยะห่างทางสังคมและไม่รับประทานอาหารร่วมกันกับผู้อื่นจะได้ปลอดภัยและห่างไกลจากโควิด สิบเก้า นะคะ
ธอส.เปิดให้บริการ D-Statement ขอ Bank Statement ในรูปแบบดิจิทัลระหว่างธนาคาร ผ่านแอปพลิเคชัน จี เอช บี All เพื่อยื่นขอสินเชื่อได้แล้ววันนี้ ธนาคารอาคารสงเคราะห์อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าที่ต้องการขอสินเชื่อ ด้วยการเปิดให้บริการ D-Statement บริการรับส่งข้อมูลรายการเคลื่อนไหวบัญชีเงินฝากในรูปแบบดิจิทัลโดยตรง ระหว่างสถาบันการเงินด้วยกัน จากเดิมที่ต้องขอข้อมูลดังกล่าวในรูปเอกสารกระดาษเพื่อช่วยให้ลูกค้าที่ต้องการใช้ข้อมูล Bank Statement เป็นหลักฐานประกอบการขอสินเชื่อกับธอส.สามารถดำเนินการได้ง่ายขึ้น ผ่านโมบายแอปพลิเคชัน จี เอช บี All เพียงไม่กี่ขั้นตอน ด้วยการเลือกบริการ เอ็น ดี ไอ ดี และขอข้อมูล Statement เพื่อใช้ประกอบการขอสินเชื่อ จากนั้นให้กดยอมรับและรับทราบรายละเอียดค่าธรรมเนียม เจ็ดสิบห้า บาทต่อบัญชี จากนั้นแอปพลิเคชันจะส่งข้อมูล D-Statement ที่ต้องการเพียงเท่านี้ก็จะได้ Bank Statement เพื่อใช้ในการยื่นขอสินเชื่อได้ทันที สะดวก รวดเร็ว และลดค่าใช้จ่ายด้านค่าธรรมเนียม ทางนี้ธอส.ถือเป็นสถาบันการเงินของรัฐแห่งแรก ที่เริ่มให้บริการทั้งรับและส่งข้อมูล Bank Statement ในรูปแบบดิจิทัลระหว่างธนาคารได้โดยตรงอีกด้วย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือติดตามข้อมูลข่าวสารของธนาคารได้ที่ จี เอช Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้าพัน หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และแอปพลิเคชัน จี เอช บี All คณะพระธรรมทูตไทยสายประเทศอินเดียเนปาลขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันบริจาคเข้ากองทุนมูลนิธิวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชตามโครงการ หก บาท หรือ สิบสอง รูปีรักษาฟรีทุกโรค เพื่อใช้เป็นปัจจัยหลักช่วยสนับสนุนค่าใช้จ่ายด้านต่างๆ ทั้งยาเวชภัณฑ์ อุปกรณ์ทางการแพทย์อื่นๆที่จำเป็นสำหรับการรักษาผู้ป่วยชาวอินเดียท้องถิ่น แพทย์ พยาบาล เจ้าหน้าที่ และพระภิกษุสงฆ์นานาชาติที่มาใช้บริการ ณ สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก บริจาคได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาต บัญชีออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชอินเดียเพื่อสถานพยาบาล บัญชีเลขที่ ศูนย์ เจ็ด แปด สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า เก้า ห้า ธนาคารกรุงเทพสาขาตลาดพลู บัญชีออมทรัพย์ ชื่อบัญชี วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช พระครูนรนาถเจติยาภิรักษ์ บัญชีเลขที่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ห้า สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า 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 หก เจ็ด แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า สี่ เก้า หก สาม ห้า และ ศูนย์ เก้า สี่ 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 เก้า หก สี่ หก สาม
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ เราจะลากันไปด้วยภาพความงดงามใต้ท้องทะเลค่ะ ที่คุณผู้ชมจะเห็นลักษณะของภูเขาหินริมน้ำทางทะเลตะวันออกซึ่งอยู่ห่างจากหมู่เกาะสุรินทร์ไปประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรค่ะ ลักษณะที่เราจะเห็นนะคะ จะเป็นภูเขาที่ตั้งอยู่บนผืนทรายใต้น้ำ จะเห็นภูเขาที่ว่านี้ก็ต่อเมื่อน้ำลดระดับลงไปมากๆเท่านั้นค่ะ จุดนี้เนี่ยถือเป็นจุดดำน้ำลึกที่น่าสนใจอย่างมาก เพราะมีความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ เราจะได้มีโอกาสเห็นปะการังอ่อนที่มีสีสันสวยงามทีเดียว ทั้งสีม่วง สีแดง สีส้ม สีเหลือง และสีชมพู นอกเหนือจากนี้ก็ยังเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์โลกใต้ทะเลอีกหลากหลายสายพันธุ์ กลับมาพบกับรายการคนหลังข่าวได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ